สวัสดีครับพบกับเจนเจอร์นะครับ เข้าเก็บมาตอน 10 โมงเช้านะครับเซิร์ฟเปิดได้ตรงตามเวลาเลยนะแล้วก็แจกตั๋วกาชา 5 ชิ้นนะครับส่วนโคโรโบเรนเจอร์รอบนี้นะครับ หันมาสวัสดีครับผมนี้จะบอกว่าวันนี้ผมมีความสุข โคโรโบเป็นเครยอนชินจังนั่นเองนะครับอันนี้ก็น่าจะรู้กันตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับเนื่องจากว่าคำใบ้ที่เพจทางการเนี่ยชัดแบบชัดมากเลยนะหัวใจนะครับสีขาวคือเขาจะมีรูปหมาน้อยนะครับแล้วก็เป็นหัวใจสีขาวนะครับซึ่งหัวใจสีขาวเนี่ยถ้าไปแปลเป็นภาษาญี่ปุ่นมันก็ชัดเจนเลยนะครับว่าเป็นโคโรโบชินจังส่วนคำใบ้นะที่บอกว่าแหวกแนวในที่นี้เนี่ยเมื่อวานผมก็ทำคลิปบอกแล้วนะว่าโคโรโบเรนเจอร์เนี่ยมันอาจจะเป็นแบบไม่ใช่ทางต่อสู้โดยตรงนะครับอาจจะแบบว่าคาดเดา skill ไม่ได้เลยนะครับซึ่งก็ไม่ได้หมายความว่ามันไม่เคยมาก่อนมันก็เคยมีนะเพียงแต่ว่ามาค่อนข้างจะน้อยนั่นเองนะครับ ก็ตามนั้นนะโคโรโบนะครับเครยอนชินจังนะครับก็ยืมมาจากลายเชฟนั่นเองคือเดี๋ยวนี้เนี่ยเราก็จะเห็นนะครับว่า โคโรโบนะครับที่มาจากอะไรก็ตามนะครับที่ผ่านค่ายไลน์มาเนี่ยบางทีก็มีการหยิบยืมมาบ้างนะที่ผ่านมานี่ก็เรียกได้ว่ามาหลายเรื่องแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูกันนะครับตัวละคร5ตัวเหมือนเดิมนะครับมีชิโนสุเกะนะครับฮิมาวารินะครับก็มากับชิโร่นะครับแล้วก็คาซามะคุงนะครับแล้วก็เนเน่จังส่วนตัว ฮิโรชินะครับพ่อของชินจังก็จะเป็นตัวแจกฟรีนะครับ รอบนี้ก็เรียกได้ว่าคือมายังไงเนี่ยคือผมก็แบบว่า คือมันก็ไม่ค่อยน่ามาทำเป็น Ranger สักเท่าไหร่นะอันนี้คือความ แหวกแนวนิดๆนะครับที่แบบว่าไม่น่าจะมาเป็น Ranger โอ้โหเราเห็นเลยนะครับว่า skill นี่น่าจะเป็นแนวไหนนะเดี๋ยวขอดูนิดนึงนะครับว่ามีอะไรบ้าง ภารกิจนะครับเปิดกล่องการันตีนะครับ2ชิ้นเนี่ยอันสุดท้ายนะกล่อง B นะครับก็จะเป็นฮิมาวาริแล้วก็ชิโร่แล้วก็ตัวชิโนสุเกะนะครับแสดงว่าตัวเก่งน่าจะเป็น2ตัวนี้นะก็เป็นตัวเอกของเรื่องครับพี่ชายกับน้องชายนะครับดาวเคราะห์โคโรโบนะครับก็แจกฮิโรชินะครับก็คือพ่อของ ชินจังนั่นเองนะครับ เกียร์ก็ตามนี้นะรอบนี้ถ้าเกิดไม่ชอบ Ranger นะครับก็ไปเปิดหาเกียร์ได้ครับเราไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายนะครับ buff Ranger นะครับก็จะเป็นเพิ่มพลังชีวิตนะครับแล้วก็ลดแร่ธาตุลดแร่ธาตุ30 เปอร์นะครับ โอเคเดี๋ยวขอมาดู skill Ranger กันนิดนึง ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับคือหลายคนเนี่ยบอกว่าเฮ้ยถ้าสมมติว่ามันเก่งกว่า Attack on Titan นี่แบบว่าโอ้โหมีจุกกันเลยนะ บางคนนี่ร้องเลยนะครับ มาดูกันสักนิดนึงนะครับ ตัวแรกสุด เป็น ชินโนสุเกะนะครับเป็นสายว่องไวธาตุน้ำโอ้โห ไม่ชอบธาตุนะผมไม่ค่อยชอบตัว damage ธาตุน้ำสักเท่าไหร่นะแต่ก็ไม่เป็นไรนะ ยืนจุด360ค่อนข้างจะยืนไกลนะครับเคลื่อนที่นี่ไวใช้ได้นะความเร็วในการโจมตีสูงเลยทีเดียวนะครับ แร่ธาตุก็ประมาณหนึ่งนะ skill หนึ่งครับ buff cri นะครับก็อัตราติด cri นะครับแล้วก็ค่าความเสียหาย cri นะครับแล้วก็เพิ่มพลังโจมตี damage ทะลุอมตะยกเลิกผลลัพธ์ buff น่าจะดูคล้ายๆกับ ชิโนบุ น่าจะใช่ชิโนบุน่าจะประมาณนี้ผมก็ใช้อยู่นะ ความสามารถบังคับเป็นความสามารถกลุ่มนะครับ ก็จะเป็นเพิ่มพลังชีวิตนะ ความสามารถ hyper นะครับศัตรูใช้แร่ธาตุเพิ่มขึ้น 2 อันนี้คือใหม่หรือเปล่า ทำไมถึงใช้คำว่า2นะ เดี๋ยวค่อยไปดูนะเพราะว่าชิโนบุก็จะมีความสามารถอันนี้นะครับ ก็ดูแล้วโตเก่งยังดูแบบว่ายังไม่ได้โหดจัดมากนักนะครับมาดูฮิมาวาริกันบ้างครับเป็นสายไหวพริบธาตุไฟนะครับ ระยะโจมตี270ก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะโอ้โหเคลื่อนที่นี่ช้านะคือขี่ชิโร่มานี่ยังช้าเลยนะความเร็วในการโจมตีนี่ถือว่าไวใช้ได้นะครับ ได้ธาตุใช้น้อยนะครับคูลเรนเจอร์ปกตินะครับ skill หนึ่งโอ้โห ตัวเก่งมันจะเป็นตัวนี้นะครับ ลำนำยั่วยวนคือผมบอกไปล่วงหน้าแล้วนะครับว่า ปีนี้เนี่ยจะได้เห็นแน่นอนนะครับสำหรับ skill ของ Ranger ที่มี skill ลำนำยั่วยวนเพียงแต่ว่าผมไม่รู้ว่ามันจะมาตอนไหนแต่คิดว่ามีแน่ๆล่ะสุดท้ายมาอยู่ที่ตัวนี้นะครับทำให้ศัตรูในพื้นที่1ตัวได้รับผลลัพธ์ลำนำเย้ายวน6วินะครับ แล้วก็ทะลุอมตะแล้วก็มี skill ใบด้วย โอ้โหมีความเจ๋งเกิดขึ้นแล้วนะ เพียงแต่ว่าตำแหน่งยืนเนี่ยเขาอาจจะแบบดูเปราะบางผมว่าต้องมีเกียร์ดีสักนิดหนึ่งนะครับ อีก skill หนึ่งเป็น skill buff นะครับ หลบ skill ต้าน skill heal เลือดถือว่าดีอยู่เหมือนกันนะ ความสามารถเดียวกันเลยนะครับและธาตุเพิ่มขึ้น2เดี๋ยวผมขอดูนิดนึงนะ เพราะว่าตัวของ ว่องไว ไม้ครับตัวชิโนบุเนี่ยมันก็จะเป็นเพิ่มแร่ธาตุแต่ผมไม่แน่ใจว่าทำไมมันถึงมี เลข2เข้ามานะ ชิโนบุผมยังใช้อยู่นะครับศัตรูใช้แร่ธาตุเพิ่มขึ้น เฮ้ยมีความต่างแล้วนะ มีความต่างแล้วนะครับศัตรูใช้แร่ธาตุเพิ่มขึ้นนะครับแต่อันนี้เนี่ยมันมีคำว่าศัตรูใช้แร่ธาตุเพิ่มขึ้น2โอ้โหอาจจะเพิ่มระดับหรือเปล่าจาก300ไปเป็น500 600อันนี้เดี๋ยวลองดูข้อมูลเกมนะ สรุปเราเห็นแล้วนะครับว่าตัวนี้เป็นตัวเก่งคือตัวที่ ลำนำเย้ายวนเนี่ยมันก็จะไปดัก skill อะไรประมาณนี้นะรับ damage มันก็เลยทำให้กลายเป็นตัวแบบเสริมทีมที่ค่อนข้างจะเจ๋งเลยทีเดียวนะครับ คาซามะคุงครับเป็นสายไหวพริบธาตุไม้โอ้โหตัวผู้ชายไม่น่าจะเป็นไหวพริบได้เลยนะ ตำแหน่งโจมตีก็ไม่ดีเคลื่อนที่ก็ไม่ดีครับความเร็วในการโจมตีก็ไม่ดีเท่าไหร่นะครับแร่ธาตุก็ใช้เยอะนะครับมาดู skill กันดีกว่า damage พิษนะครับ ลดต้าน skill นะครับลดป้องกันเวทโอ้โหดูเน่ามากเลยนะ อีก skill นึงเพิ่มความเร็วในการโจมตีโอ้โหตัวนี้คือเน่าเลยครับ ดูแล้วการใช้งานของคาซามะคุงนี้แบบว่าไม่ค่อยมีอะไรเลยนะเนเน่จังเป็นสายพลังธาตุน้ำโอ้โหอีกแล้วธาตุน้ำนะครับสายพลังธาตุน้ำก็อาจจะ ติวกันง่ายๆสักนิดนึงนะ ยืนจุด90เป็นตัวชนใกล้โอ้โหแต่เคลื่อนที่ช้านะครับความเร็วในการโจมตีใช้ได้และธาตุใช้น้อยนะครับ skill หนึ่งครับ damage 20 เท่าไม่ทะลุด้วยนะกระเด็นถอยหลังนะครับอีก skill หนึ่งครับ buff วิ่งไวแล้วก็ต่อต้านการอัญเชิญศักดิ์ศัตรูนะครับการก๊อปปี้นั่นเองนะ ความสามารถจะแตกต่างกันนะครับจะเป็น ศัตรูเพิ่มแร่ธาตุ แบบแรกก็คือ300หน่วยแบบนี้200น่าจะมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ อุ้ยอันนี้น่ากลัวนะน่ากลัวตรงความสามารถ hyper นะครับเพราะว่าถ้านำไปใช้นะครับ combo กับ แร่หนืดนะครับน่าจะโหดมากนะครับ มาดูตัวแจกฟรีนิดนึงนะครับฮิโรชิก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะ ตัวแจกฟรีก็จับประมาณนี้ แต่ยังไงก็เก็บอยู่ดีนะครับ โอเคไปลุ้นกาชากันครับไอดีหลักมาลองเปิดกัน900 ruby นะครับแน่นอนผมอยากได้ฮิมาวาริมากที่สุดนะครับเพราะว่าผมยังไม่มีลำนำเย้ายวนนะคือถ้าเกิดได้มานี่คือสามารถที่จะนำไปผ่านด่านใน stage หลักระดับยากได้ง่ายๆแน่นอนนะส่วน PVP เนี่ยก็จะเป็นทางป่วนนะครับ คือเวลาผมเจอทีมที่มีแคลริสอย่างนี้นะครับมันค่อนข้างจะ คือเวลายื้อถ้าเราฆ่าเขาไม่ตายเนี่ยพอเขาติดลำนำเย้ายวนมาเนี่ยบอกเลยนะครับว่าค่อนข้างจะเหนื่อยอยู่เหมือนกันนะ มาแล้วครับกระบวนการ7ดาวซึ่งฮิมาวาริเนี่ยเขาเป็นธาตุไฟด้วยนะครับมันก็จะทำให้ลำนำเย้ายวนเนี่ย ติดธาตุไม้ได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งไม้โหดๆก็ค่อนข้างจะเยอะครับโอ้โหเซตนี้ เซตเคเลยครับ เละเลยครับโอ้โห อะไรก็ไม่รู้เนี่ย รอบแรกโอ้ผมว่า ใครที่แบบว่ายังไม่ชัวร์นะครับยังไม่พร้อมนะครับผมแนะนำเลยนะครับว่าไปรอเปิดเพิ่มโอกาสแต่ดีกว่า โอ้อันนี้หลักตามที่ผมบอกแหละว่าผมเปิดก่อนเสมอนะครับเพราะว่าต้องการมาทำคลิปให้ดูนะครับว่าRanger นะครับ skill เป็นยังไงนะครับเปิดได้หรือเปล่านะครับ คือ ID หลักมักจะเป็นแบบนี้แหละเปิดแล้วก็ เกลือนะครับโคโรโบมาสัก5รอบเนี่ยเกลือทั้ง3รอบนะคือเปิดไม่ได้เลยนะครับ เฮ้ยเอาหน่อยนะอยากได้ตัว buff คะแนนเผื่อจะวิ่งกับเขาบ้างนะเพราะว่าขนนกครับมีอยู่เท่าไหร่ละ120,000 130,000นะครับ โอ้โหนี่ยังมาอยู่อีกนะโหนี่แมงมดนะครับเป็นตัวเกลือไปแล้วนะครับ 2รอบผ่านไป โอ้โห สักหน่อยเถอะ ขอสักตัวนะ รอบนี้ผมยังไงคงต้องเปิดถึงการันตีแน่ๆล่ะ เพราะว่าอยากจะได้นะครับ ฮิมาวาริตัวเดียวเท่านั้นรอบนี้เพราะว่าทีมผมเนี่ย Ranger skill มันก็ค่อนข้างจะครบทางแล้วล่ะ จีเนสเกตได้มาเนี่ยก็อาจจะแบบว่าพกมาไว้ก่อนไว้ใช้ก่อนนะครับ จริงๆก็อาจจะปั้นสมมุตินะผมได้ทั้งจีโนสเกะกับฮิมาวารินะครับก็น่าจะปั้น max ทั้งคู่แหละเพราะว่า ความสามารถ hyper เนี่ยเพิ่มหน้าธาตุเป็นระดับ2ผมก็จะโละเซตเก่าออกนะเพราะว่าตอนนี้ผมใช้ชิโนบุอยู่นะครับ ตัวนี้ยังไม่มี โอ้โหตัวบิน ก็ได้อยู่ ก็ถือว่า เอามาช่วยเสริมนะครับในส่วนของ Guild War ได้อยู่นะ มาริต้ามาอีกแล้ว ฮึบ โอ้ยจบ จบเรียบร้อย3รอบครับ900 ruby นะครับ ก็ไม่เอาอะไรเลยนะ โอ้โหยังเป็น ID อาถรรพ์อยู่ดีนะครับของID หลักนะครับอ่ะขนนกนะครับมีอยู่120,000ครับถ้าเกิดเปิดไม่ได้ตัว buff คะแนนอย่างรวดเร็วนะผมก็คงไม่ได้วิ่งเหมือนเดิมครับก็เก็บดองครับขนนกต่อไปนะจริงๆก็อยากจะวิ่งแหละแต่ถ้าเกิดมันทำคะแนนได้ไม่เยอะเนี่ยผมก็ ไม่ไอ้นี่นะครับอ่ะสรุปรอบนี้เบื้องต้นนะเดี๋ยวเอาไว้รอดู ในส่วนของ cooldown skill ระยะ skill นะครับแต่แน่นอนที่สุดแหละนะครับว่านี่ลำนำเย้ายวนนะครับทะลุอมตะแล้วก็ใบนะครับ อยู่ใน skill หนึ่งด้วยนะคือเปิดได้ก็ใช้งานได้เลยนะครับ ส่วนอีก skill หนึ่งก็เป็น skill buff พื้นฐานที่ดีอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าตัว Ranger เนี่ยน่าจะเปราะบางแน่ๆล่ะ ด้วยตำแหน่งยืนครับก็จะมีปัญหาแค่ตรงนี้นะแต่ว่า ลีกสูงๆตอนนี้เนี่ยธาตุน้ำเราจะเจอกันน้อยนะส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดเจอก็จะมีแค่บอสจระเข้ตัวเดียวนะครับ อันนี้ก็จะไม่ค่อย คือยังไงธาตุมันก็ต้องมาชนะแบบวนเวียนเป็นวัฏจักรอยู่แล้วนะครับเบื้องต้นก็จะเป็นฮิมาวารินะครับแล้วก็จินจังคือจินจังเนี่ยอาจจะดูไม่ค่อยมีอะไรมากนักนะครับแต่ว่า ผมเนี่ยใช้ชิโนบุอยู่ ใช้ชิโนบุอยู่เพราะว่ามันเหมือนกันเลยนะ ตำแหน่งยืนอันนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับเดี๋ยวดูชิโนบุแล้วกันนะครับว่า เหมือนกันแค่ไหนนะครับนี่ชิโนบุแต่ชิโนบุนี่มีอมตะ อันนี้เหมือนกันเลยเห็นไหม damage ทะลุอมตะนะครับแล้วก็ยกเลิกผลลัพธ์ buff ของ ศัตรูนะครับ ก็จะต่างกันเล็กๆน้อยๆนะครับ นี่ยกเลิกผลลัพธ์ buff ทะลุอมตะ damage นะครับก็เดี๋ยวไปรอดูว่า ค่าตีกายเดิมของชินโนสเกะเนี่ยเขาจะ เยอะแค่ไหนนะครับแล้วก็ skill กว้างแค่ไหนนะครับส่วนตัวนี้ก็รอดูแล้วกันนะผมชอบตัวนี้มากที่สุดครับฮิมาวารินะครับโอเคใครจะเปิดกาชาขอให้ได้ Ranger ตามที่ต้องการนะอ่ะรอบนี้ก็ประมาณนี้ก็ถือว่ามีตัวที่แบบว่าต้องตามล่า ถ้าเกิดใครไม่ชอบก็ไม่ว่ากันครับไปเปิดเกียร์กันก็ได้นะโอเควันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ